สวัสดีค่ะ เฉลยชัดๆ โฟมภรรยาเจมส์ จิรายุที่แท้ทำงานอะไร เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปอย่างชื่นมื่นกับความอบอุ่นหัวใจสุดๆ สำหรับพิธีแต่งงานของพระเอกหนุ่มเจมส์ จิรายุ ตั้งศรีสุข กับแฟนสาวนอกวงการโฟมเบญจมาศหลังคบหาดูใจกันมานาน 10 ปี ซึ่งบรรยากาศภายในงานถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายอบอวลไปด้วยความรักคู่บ่าวสาวป้ายแดงและแขกคนสนิทที่เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยาน โดยในงานแถลงข่าวนั้นโฟมได้เผยว่าเธอมีอาชีพทำร้านอาหาร โดยทำร้านอาหารชื่อนอร์ม่าเป็นคาเฟ่เปิดใหม่พร้อมเสิร์ฟอาหาร ประเภทสเต็กบรันช์และเครื่องดื่มในย่าน นาคนิวาส 43 โดยในคาเฟ่จะตกแต่งแบบ cozy ด้วยโทนสีขาวครีมน้ำตาลทำให้รู้สึกอบอุ่นสบาย สไตล์สแกนดิเนเวียน เปิดให้บริการเวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาทั้งนี้หนุ่มเกรทวรินทร์ก็เคยรีวิวไปเยี่ยมคาเฟ่ของสาวโฟมมาแล้วด้วย ซึ่งโฟมมีความรักในการทำอาหารและเคยไปลงคอร์สเรียนทำอาหารแบบจริงจัง ได้ลงมาเป็นแม่ครัวทำอาหารเองเลย สวยเก่งเป็นคนธรรมดาที่แสนพิเศษเลยค่ะ ขอบคุณขอบข่าวค่ะ